น่องไก่ลงพี่น้อง ต้มก่อน อืม เฉินปั้ว
你要吗？那留着啊。
เอาเฉินปู้เฉินปู้เกมไม่เมตร 对โอเค อืม หอม ต้นหอมพี่น้อง อืมขิงขิงซอย อันนี้ต้มไก่ น่องไก่ให้เปื่อยพี่น้อง ไก่ต้มไว้สิบห้านาทีพี่น้อง เอามานอกน้ำเย็นครับผมอันนี้ เนื้อจะได้นุ่มๆ น้ำเย็นจัดนะครับอืม น่องไก่ใหญ่ๆเลย นอกน้ำเย็นที่ไว้บันนี้กะจิมาฉีกเนื้อไก่พี่น้อง ฉีกเนื้อไก่เป็นตอนเป็นตอนเป็นตอนเนาะ เนื้อไก่ฉีกพี่น้อง
姜、小米辣、
อืม
芝麻。
อืม ส่วนประกอบ หอมหัวใหญ่ผักชีมะนาว
好，开始了。
เอา อืมเดี๋ยวไปรับปรุงเลยพี่น้อง โอเคหอมซอย
姜跟那个。
อ่า ขิงซอยครับกระเทียมซอยพี่น้อง สับกระเทียมสับ ขิงสับพี่น้อง อ่าพริกเขียวพริกแดงเพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติเผ็ดนิดหน่อย
还有芝麻。
อ่าแล้วก็พริกป่นแล้วก็งาขาวขั่วพี่น้อง โอเค เอาส่วนผสมทั้งหมด
好看，应该用那个碗有没有？
อืม
就很漂亮，或者用锅子。
น้ำมันร้อนๆเดือดๆเทลงไปครับผม โอเค ราดลงไปครับ อืม ราดลงไปเลย แล้วเราก็เอาส่วนผสมมาคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
这这什么？
เกลือ
什么东西？
เกลือ
什么东西呀？
เฉียนปลาเกลือ หนึ่งช้อน ครับผม ช้อนครึ่ง น้ำตาลถัง
糖要多一点。
อ๋อน้ำตาลหลายจังหน่อยพี่น้อง อ่าสองช้อน สามช้อนพูน รสดีพี่น้อง นี่ ของแซ่บไทยเฮา อ่ะ ประมาณช้อนหนึ่งพี่น้อง รสดีรสดี ถ้าเป็นไปได้รสดีรสไก่ได้พี่น้อง แล้วก็ตามมาด้วย อ่า ซีอิ๊วพี่น้อง ซีอิ๊วไต้หวัน ซอสซอสมันเป็นซีอิ๊วซอสซอส ซอสถั่วเหลือง อ่าโอเค สองกระบวย อันนี้ที่คล้ายๆน้ำน้ำส้มแต่ว่าน้ำส้มสายชูแต่ว่าเป็น มีเพิ่มรสชาติความเปรี้ยวเลยพี่น้อง ของไต้หวันเพิ่น ของกระบวย หอมพี่น้อง
没有。
อืม ใส่ลงไปหอมเพิ่มความเปรี้ยวนิดหน่อย คนส่วนผสมให้เข้ากันพี่น้อง อืม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับผม อันนี้ครั้งแรกเลยพี่น้อง TikTok เป็นเหตุสังเกตได้พี่น้อง เบิ่งอยู่ใน TikTok
好了，
อีกลงไปพี่น้อง
换了。
อ่า หอมหัวใหญ่ซอย ผักชีซอย มะนาว มะนาวฝานเป็นแบนพี่น้อง บางๆ ถั่วลิสงคั่ว ถั่วดินบ้านเฮาเลยพี่น้อง อ๋อ
来，
บีบมะนาวลงไปพี่น้อง 要多少柠檬多一点
一颗。
อ๋อ บักนาวหน่วยหนึ่งพี่น้องบีบลงไป มะนาวหนึ่งลูก โอเค ขั้นตอนต่อไป
好了。
เทส่วนผสมทั้งหมดลงพี่น้อง นี่ ครั้งแรกครับ ครั้งแรก จะกินได้ไหมพี่น้อง โอเคพี่น้อง อ่า ใส่มือผสมคลุกเข้าให้เข้ากันพี่น้อง เนื้อไก่ต้ม แล้วก็ฉีก แล้วก็ส่วนผสมทั้งหมดคลุกเข้าให้เข้ากันครับผม หอมพี่น้อง ครั้งแรก เป็นอาหารของไต้หวันพี่น้อง เป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องหอมๆนี่เนื้อไก่ฉีก นุ่มๆเลย โอเคครับผม รายการนะครับ หม่ำได้แล้วครับผม เสร็จแล้วพี่น้องนี่ ไก่ฉีก ของไต้หวันพี่น้อง รสชาติสิเป็นจั่งใด มาลองชิมกันพี่น้อง อ่าเบิ่งใน TikTok คนจีนเพิ่นเอาไปเฮ็ดลง TikTok พี่น้อง เห็นมันน่ากินกันเลย เอามาลองให้กินเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ครั้งแรกครับผม ไก่ฉีกไก่ฉีกแล้วก็ อ่าน้ำซอสราดลงไปพี่น้อง ครับผมถึงเวลาหม่ำแล้วครับ